โอเค ทุกคนหลังจากย่างมามันค่อนข้างจะอากาศมันร้อนเนาะเดี๋ยวข้อยสิมาซื้อไอศกรีมเนาะกะแลมมันกินก่อนเนาะซึ่งมันจะมีนี่เราเคยเห็นเป็นเขาเอิ้นว่าบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหยัง What they call this?
We call it dirty ice cream.
อ่าภาษาอังกฤษเขาว่า dirty ice cream เนาะถ้าเป็นเป็นลาวก็คือกะแลมเปื้อนเนาะเพราะว่า dirty แปลว่าเปื้อนเนาะโอเคเดี๋ยวข้อยสิมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งว่ามันสิมีรสชาติแนวใดเนาะแล้วข้อยจะไปถามเพิ่นแล้วก็ซื้อข้อยจะซื้อเป็นสองแบบเนาะแบบหนึ่งฮะสิใส่อ่าใส่แบบนี้เนาะใส่แป้งเนาะอีกแบบหนึ่งข้อยจะใส่เป็นจอกเขาเอิ้นว่าเป็นเป็นจอกที่มันสามารถกินได้นะโอเคเดี๋ยวมาถามกันเลยเนาะกะแลมนี่สามารถเห็นได้แต่เฉพาะอยู่มะนิลาเนาะอยู่ Philippines เนาะเขาเอิ้นเป็น dirty ice cream ทุกคนโอเค One bread, bread, one bread runs and you want bread as well? No?
No.
And this one one. Okay. Mix.
All flavor.
Yeah. โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเฮ็ดเนาะข้อยสั่งเข้าไปว่าเอาตัวใส่แป้งหนึ่งนี่เนาะทุกคน
And one on a cone.
Yes. นี่ใส่เป็น เดี๋ยวข้อยสิมากินให้ทุกคนเบิ่งเนาะเป็นจังไดเนาะอืมก็เป็นกะแลมแหละทุกคนแต่มันก็มี มีแป้งนำอ่าเพราะมันเป็นขนมปังเนาะ
Yung puro chocolate na lang yan.
อืมเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเลยอีกอันหนึ่งข้อยซื้ออีกสองอันทุกคน นี่เนาะแต่ตัวนี้ให้มือกล้องซะโอเค This for you.
Ah, thank
So
Forty-five. Forty-five.
อืม อร่อยมาก
โอเคสองก้อนมาหนึ่งเนาะขนมนี่กับตัวเป็นจวยนี้ รวมกันแล้วเป็นสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้าเปโซประมาณประมาณยี่สิบบาทนี่แหละหรือว่าประมาณห้าหกพันกีบเนาะสองอันรวมกัน โอเคก็ถือว่าได้อยู่ข้อยว่าโอเคอยู่อ่า เดี๋ยวเฮาสิย่างเฮาสิย่างไปนำกินไปนำเนาะทุกคนเนาะกระแดมนี่แหละอืมอืมดีเลยถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดหิวข้าวนิดนึงนี่กินกระแลมนี่แล้วมันมีขนมปังนำพอดีเลย แต่ที่จริงแล้วข้อยก็บ่ได้หิวปานใดดอก แต่อยากถ่ายให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นเนาะก็คือเขาจะเห็นได้หลายเขาขายกะแลมนี่มันจะมีหลายอยู่เนาะที่เขาเขาเอิ้นว่ากะแลมเปื้อนนี่นะเขาเอิ้นเพราะว่าภาษาอังกฤษมันว่า dirty ice cream โอเคแต่อย่างไรก็ตามเนาะข้อยก็สิกินไอศกรีมนี่แล้ว แล้วข้อยก็จะกลับเลยเนาะเพราะว่าจะกลับไปโรงแรมอาจจะเปลี่ยนเครื่องข้อยอาจจะอาบน้ำนิดนึงเนาะอ๋อว่าสิปิดกล้อง แต่มันจะมีนี่นี่ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นก่อน ก็คือ มันจะเป็นอ่ารูปอ่าทรงเรือนของอ่าสมัยตะกี้ เนาะ
Spanish house. Yeah, and Spanish house is
เออเป็นเรือนของอ่าคนสเปนแต่เมื่อก่อนแบบนี้แหละเขาเฮ็ดไว้เป็นเอิ้นว่าเป็นที่ระลึก เพื่อเป็นให้คนถ่ายรูปเนาะ อ่า เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปคือกันแหละ